โมชิมุชิสวัสดีครับพบกับผม คุณบิวนะครับ วันนี้ผมว่างนะครับนะก็เลยจะมาเล่น Dead or Alive 5 Last Round นะครับ จาก part ที่แล้วนะครับผมก็ได้ เรียกว่า ซับเซิร์ฟนะครับ ซับเซิร์ฟนะครับโอเค part นี้ผมจะมาเล่น challenge กันนะครับ ขอเลือกชุดโคโคโร่ก่อนชุดไหนดีอะ ชุดคุณยังไม่ปลดล็อกเลยอะ ชุดนี้ด้วยกันเนาะโอเค เรื่องเกงในก่อนสีจะดีไงไม่รู้อะ สี สไตล์ผมว่าเอาแบบไหนดีอะ มัดก็ดูน่ารักอีกแบบหนึ่งนะโอเคมัดดีกว่า อย่างพัฒนาก็เจอคนนี้ใช่ไหมครับนี่นะฮะ เล่นดอมชุบไปเลยนะครับ นะครับ แรนดอมไปครับด่านนะครับ นะมา คอมระดับ4นะครับระดับ3มันยากไปนะง่ายไปนะ ต้องระดับ4นะครับ ถึงจะ ไม่ค่อยง่ายนะครับอาจจะยากสำหรับโอ้โหแบตใช้อีกนิดหน่อยแบตหมดละ นี่ระดับ4เนี่ยยากเลยเนี่ย อุ้ยใจเย็น เฮ้ยใจเย็นเจ๊ใจเย็นเจ๊ เจ๊ใจเย็นเจ๊ใจเย็น อาวุธ เจ๊ใจเย็น โอ้เจ๊ ใจเย็นเจ๊เดี๋ยว โอ้โหเจ๊แกสวนได้ครับ อ๋อ มาเจ๊ โอ้โห โอ้โหเจ๊แกมาแรงวะ โอ้โหเจ๊แกบล็อกได้แล้วบล็อกโอ้โหบล็อกทั้งแขนทั้งขาอะไรวะเจ๊แกถึกมาก โอ้โหเจ๊แกสวน อ้าวเจ๊ ผมว่าโคโคโร่ไม่น่ารอดเจอเจ๊ โอ้เจ๊ เอ้ยเจ๊เดี๋ยวน่าจะตกรอบแล้ว น่าจะตกรอบโอ้ โหเจ๊แกบล็อกตลอดเลยอ่ะหมัดเนี่ย เจ๊แกแม่งบล็อกหมัดตลอดเลย มาไปเจ๊บล็อกหมัดตลอดเลยอะ บล็อกได้เหมือนกันนะเจ๊นะเจ๊อะไรอะเจ๊ มาสิเจ๊ เจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊เออเจ๊เจ๊เจ๊เหรอ มาสิเจ๊ ไม่ยอมฟังนะเจ๊ โคคาโรสักอย่างนะจ๊ะ โอ้โหเจ๊แกโหดอย่าโหดเจ๊เจ๊อย่าโหดเจ๊ กลับ เกือบตายเหมือนกันนะครับ โอเค จบไปสำหรับการสู้กับอีเจนะครับ เราจะไปที่ตัวต่อไปกันเลยต้องมาจับกันก่อนนะครับว่าจะเจอตัวอะไรนะครับ จะจับกันก่อนนะครับว่าจะเจอตัวอะไรนะ เอาเดิมผมขอจับก่อนนะครับ ได้มาแล้วนะครับ ต่อไปเจอ โอ้โหเดี๋ยวอยู่ไหน นี่ครับเอาไปเจอตัวนี้ครับโอ้สุดยอด มาครับ สู้ตายนะครับเจอตัวนี้ก็เจอตัวนี้นะครับ อะไรก่อนโอ้ช่างมันเดี๋ยว เดี๋ยวเอาล่วงหมดโอเค ออกมานะต่อไปเจอตัวนี้นะ ได้อยู่นะฮะโคโคโรเอากดผิดกดโอไปครับลืมโทษ โทษ <laughs> กดผิด โอเค ขอเป็นชุดชมพูแล้วกันนะชมพูหวานเหมวนะครับ คราวนี้ขอเป็นผมยาวมั่งแล้วกัน มีชื่อ ว่องผมเรียกขอเรียกมันว่องแล้วกันเนาะสุ่มชุดไปโอเค
ちょっくらやるかい。
เขาบอกว่าไอ้นี่เก่ง ไม่รู้จริงหรือเปล่าน่าจะจริง ดูมันโดนอัดไปดอกชุดหนึ่งเลย อุ้ย อ๋อ เพราะว่าพื้นนี่ไอ้นี่นะครับพื้นตรงนี้มัน สามารถ เพราะนั้นอย่าตกไปเป็นเรื่องดีมากครับเพราะว่าพื้นมันมี damage นะ โอ้โห ปุ๊บ ต่อยแม่ง ปุ๊บปุ๊บ อ่ะโจโจ อะไร อะไรอะไร เตะ โอ้โห โอ้โห เล่นอะไรยะ มานี่เอาไม่โดน เตะยอดหน้าไม่เก่งเท่าไหร่นี่หว่า เอา ไม่เก่งเท่าไหร่นี่หว่าฮะไม่เก่งเท่าไหร่นี่หว่า ไม่น่าพูดเลย ไม่เก่งเท่าไหร่นี่หว่า กระแทกต่อ ไม่เก่งเท่าไหร่นี่หว่าฮะ โอ้ยนึกว่าเก่งเว้ย ก็กลัวไปได้ วุด บล็อกได้เว้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหทับผู้หญิงทุเรศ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  ทุเรศอุบาท ทุเรศ กระทืบต่อ โอ้อ่อนว่ะ อ่อนแบบเจ๊แกนี่อีกว่า โอเคยังได้อยู่แล้วแยกอีกแมตช์หนึ่งนะครับ นะครับ เราจะมาจับกันต่อนะครับ ว่าเจอตัวอะไรนะครับ โอเคมาแล้ว มิล่าเหรอ เจอมิล่าครับ มิล่า ตัวนักมวยสินะ ถ้าจำไม่ผิด ขอเปลี่ยนชุดนะเป็นชุดนักเรียนดีกว่านะครับ ชุดนักเรียนดีกว่า เกงในสีอะไรก็ไม่รู้แต่ผมก็เป็นตรงนี้แล้วกัน มิล่าจำไม่ผิดเป็นนักมวยนะครับ นักมวยนะครับนักมวยนะครับ มีชุดอะไรบ้างเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีชุดอะไรชุดซันต้าไปเล่นเกงในก่อน ทรงผม ไม่รู้อะ ประมาณนี้แล้วกัน โอเคไปกันเลยนะครับยังได้อีกสัก2แมตช์เนาะ
よし、頑張る。落ち着いていきましょう。
มาครับ ด่านนี้เขาบอกว่า ไม่รู้อะถ้าโดนนั่นไงนั่นไงเดือดสวนสวนเดือดสวน อันนี้ เตะ มานี่ โอ้บล็อกไปอีก มานี่เตะเตะ ต่อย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  เรียบร้อยครับสบายครับโคโคโร่บอก โอ้เกือบ perfect แล้วเจศูนย์นี่ อ๋อ มา อันนี้ตบตบต่อยต่อยต่อยเตะเตะ perfect ด้วยโอ้ กากว่ะ เรียนดับปีแล้วเนี่ย คิดว่าจะเก่งกว่านี้ซะอีก โอ้ย
もう
คิดว่าจะเก่งกว่านี้ซะอีกนะมึงไม่เก่งเลยอ่ะ
無理したら飽きまへんよ。
นี่ระดับ4นะครับขอบอกอีกตัวหนึ่งอีกสักตัวหนึ่งก็ได้มา เวลาน่าจะได้อยู่แล้ว สักตัวหนึ่งนะ มาแล้วนะครับ ตัวอะไรเอ่ยหนึ่งมาสองตัวเลยเลิก โอเคตัวอะไรเอ่ย เอสตูอะไรเดี๋ยวชื่ออะไรไม่รู้อะแต่ผมรู้ว่าตัวไหนโอเค ชุดนักเรียนเนี่ยแหละครับ